มาจ้าพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวกันก๋วยเตี๋ยวมาม่าเกาหลีจะเผ็ดเผ็ดแดงแดงเลยเนี่ยแซ่บๆลูกชายก็ทำให้ ให้แม่กิน ให้ดู <laughs> ใส่ลูกชิ้นใส่กุ้งจ้ะพี่น้อง ลูกชิ้น อ้าวลืมหวัดดีสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอืมลูกชายก็ทำให้กินมาม่าเกาหลีเผ็ดเผ็ด
เซ่
แซ่บจ้ะ
กุ้ง
อันนี้กุ้ง <laughs> เขาใส่กุ้งใส่ลูกชิ้นอะไรก็ไม่รู้ทำให้แม่กิน
อร่อยเปล่าแม่
อร่อยมากๆเลยแต่แม่เผ็ดมากๆเลยลูกเอ้ย แก้มแม่แดงหมดแล้วแม่เผ็ด
ไม่บาเองแกใส่อีก
อืม
Hab gewusst.
อร่อยจ้ะ เผ็ดแต่ถ้าอร่อยมากๆเกาหลีมันก็ต้องเผ็ดเนาะ เต็มชามเลยดูลูกทำให้กิน <coughs> กินไม่หมดหรอกเนี่ย
กินหมดสิ พรุ่งนี้ไม่เลยแล้วแก
กินให้หมดอืม พรุ่งนี้ไม่อร่อยแล้ว
อืมอืมไม่ไม่ไม่เลยแล้ว
มันจะอืดนะเนาะ มันจะอืดใช่ไหม
อืมใช่สิ ใช่
มาจ้าพี่น้องแซ่บๆ พรุ่งนี้เรากินยาปลาย่าง หนูเอากระดาษให้แม่หน่อย โอเค <coughs> มีลูกชิ้นแดงลูกชิ้นขาวอันนี้อย่างแดง
อันนี้อะไรล่ะแม่
ก็ลูกชิ้นแหละแต่เขาทำอันเดอร์ฟิกัว ก็ทำไม่เหมือนกัน อร่อยเนาะ
อือฮึ อร่อยเผ็ด มีผักด้วย
มีผักด้วย
อืม สองนาที
ไม่ได้ไปเก็บผักชีที่สวนฝนมันตกจ้ะทุกคน มันเผ็ดแต่อร่อยอ่ะ
Also ทำ so Mama so
อืม
So มัน so
ใส่ช้อนนั่นเหรอ
Mhm.
ทำอย่างนี้ก็ได้ เออ นั่นแหละ แซ่บๆต้องพูดเลยสิแซ่บ
อืม แซ่บแซ่บ โอ้แม่มีเยอะ
ๆอย่างนี้เหรอ
อืม
อ๋อของแม่มีเยอะฝ่าเลย
อืม
ได้เยอะฝ่า
อืมได้เยอะฝ่ายของนู่นขึ้นมานู่นใกล้หมด
เออ
หมดเลยเสร็จ
<laughs> ทำไมให้แม่ซะเยอะเลยล่ะ
หนูไม่รู้หนูไม่เห็นมาม่า
โอ้ยหล่น
ไม่ทำเป็นเหรอ
<laughs> ทำเป็นแต่ว่าช้อนมันเล็กไง
อืม ใส่นิดเดียวคุกมาอ่ะ nein ใส่นี่คุก
ไปซื้อเรียวเอาด้วยอย่างนี้
อืม โอ้ยdas weiß ich, guck mal so Mama so.
อืมอืม แต่ว่าลูกชิ้นมันใหญ่แม่กินไม่หมดอ่ะ ใส่ไม่หมด
ทำดูโชว์แกมาม่า อันนี้ทูโฟ
เผ็ด
ทูโฟ น้ำอันนี้ เผ็ด แซ่บ
อืม แซ่บ
แซ่บ
แซ่บปากแดง
อืมแซ่บปากแดง
นี่จ้ะ
ทำไมทำไมไม่มาดื่มน้ำล่ะ ฮะ
แม่อิ่มก่อนสิเดี๋ยวแม่ก็ถึงดื่ม ตอนนี้ไม่ดื่มหรอกแม่ก็อืดตายเลยมันต้องกินตอนดื่มเผ็ดก็ทนเอา ท้องมันอืดไง
Aber von Schwarz noch mehr Pett, gell?
ชวาเถอะเหรอ
Mhm.
วันนี้ไปร้านไทยมาพี่น้องซื้อมาม่าเกาหลีมาห้าอย่างเลย มาลอง ลูกชายเขาจะลองกิน ไม่ได้ลองแล้วเขาจะลองหลายๆอย่าง กุ้งอีกตัวหนึ่งจ้ะ เผ็ดๆ อืม แซ่บเหรอ
Mhm, แซ่บ
<laughs> เผ็ดไหมอ่ะ
เผ็ด
เผ็ดเหรอ
อืม
โอเคนะทุกคน ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
<laughs> อร่อยเนาะ
อืมอร่อยแซ่บ
ใส่คนละคนละห่อ มาม่าเกาหลีสองห่อลูกก็ทำลูกชิ้นลูกชิ้นก็แพ็คหนึ่งที่ซื้อมาแล้วก็กุ้งครึ่งถุง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมป้าเพนกินมาม่าเกาหลีจ้ายังเหลือเยอะเลยเนี่ยกินหมดป่ะไม่รู้ แล้วคลิปมันจะยาวไปเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้าฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ป้าเพนด้วยนะจ้า
ไม่ลืมนะ
ไม่ลืมนะลูกบอก
สวัสดีครับ
ขอบคุณจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ